สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวรูด งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของวันที่ ยี่สิบหก นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบหก นะครับผม แอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ แปด นะครับผม สำหรับ แปด ก็มารอบหนึ่งนะครับผมมารอบเดียวนะครับผม แปดเก้า นะครับผม ก็มา เก้าแปด นะครับผม แปดเก้าแปด นะครับผม แอดมินให้ เก้าแปดเจ็ด นะครับผม สามตัวนะครับผม ก็เกือบเข้านะครับผม ก็เกือบเข้าสามตัวนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม แอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ เจ็ด นะครับผม สำหรับ เจ็ด นะครับผม ก็จะเป็น เจ็ดศูนย์ นะครับผม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด แล้วก็ เจ็ดเก้า นะครับผม สำหรับตัวที่แอดมินชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผม ก็จะเป็น เจ็ดหนึ่ง นะครับผม เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปด และก็ เจ็ดเก้า นะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม เพื่อเป็นตัวเลือกให้กับ เอฟ ซี พี่น้องเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถ จับคู่เองได้นะครับผม สำหรับ เจ็ด นะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม สำหรับชุด สาม ตัวนะครับผม แอดมินก็ให้อยู่ที่ แปดเจ็ดสอง นะครับผม สี่เจ็ดแปด สองเจ็ดสี่ ห้าเจ็ดสาม นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กดเลิฟ กดไลค์นะครับผม กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ